สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้พบกับครูชมพูนุชชูนำชัยกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนจ๋าวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักการคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านกันนะคะ ซึ่งนักเรียนเคยคาดคะเนเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการคาดคะเนเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงค่ะ อย่างแรกเลยครูฝากคำถามให้นักเรียนได้คิดกันก่อนนะคะคำถามชวนคิด นักเรียนเคยคาดเดาเหตุการณ์ การคาดการณ์ต่างๆ ที่น่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งการคาดคะเนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นตามที่เราคิดทุกอย่างก็ได้นักเรียนลองนึกสิคะว่านักเรียนเคยพบเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง อย่างครูเนี่ย ครูกำลังจะออกจากบ้านใช่ไหมคะ แล้วครูมองไป เอ๊ะทำไมวันนี้ฟ้ามืดๆ สงสัยเดี๋ยวฝนจะต้องตกแน่ๆเลย อันนี้คือการคาดการณ์หรือการคาดคะเนเหตุการณ์ของครูนะคะนักเรียนลองเก็บคำถามนี้ไว้ในใจนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การคาดคะเนนะคะก็คือการคาดเดาเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตล่วงหน้านะคะ จากการฟังดูหรืออ่านสื่อประเภทต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ หรืออาจจะเกิดเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ อย่างที่ครูพูดเมื่อกี้ ครูเห็นฟ้ามืด ฝนอาจจะตก แต่จริงๆแล้วฝนอาจจะไม่ตกก็ได้แบบนี้นะคะ สำหรับการคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านนั้นนะคะ จะต้องอาศัยการอ่านจับใจความสำคัญเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องดูด้วยว่า หลักการจับใจความคือเรื่องที่นักเรียนอ่านคือ ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และบทสรุปเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เพื่อให้เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลที่สำคัญของเรื่องได้นะคะ และทำให้เราสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปได้อย่างสมเหตุสมผล น่าเชื่อถือหรือมีความแม่นยำนะคะ ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะคาดคะเนเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ย หนูจะต้อง ดูว่าเรื่องที่ดำเนินมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้ว หนูจับใจความของจุดจุดนั้นได้ปุ๊บหนูก็จะสามารถ คาดคะเนเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นต่อไปได้นั่นเองนะคะ ซึ่งการคาดคะเนนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆจะคิดว่าจะตอบอะไรก็ได้เลยนะคะ การคาดคะเนนั้นนะคะ นักเรียนควรจะมีการให้เหตุผลประกอบด้วยว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เช่นที่ครูยกตัวอย่าง เพราะว่าครูคิดว่าฝนมันจะตกเพราะอะไรลูก เพราะว่าครูได้พูดแล้วว่า มันท้องฟ้ามันมืดนะคะ ซึ่งฝนอาจจะตกได้ ไม่ใช่อยู่ดีๆครูเดินออกไปฟ้าแจ้งสว่างเลยครูบอกฝนจะตก อันนี้ไม่ได้นะคะ คือมันไม่มีความสมเหตุสมผล เพราะว่าการจะคาดคะเนเนี่ย หนูจะต้องดู สิ่งแวดล้อม ดูบริบทของเรื่องที่เราอ่านแบบนี้นะคะ ว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใดต่อไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างการคาดคะเนให้ดูนะคะ ซึ่งการคาดคะเนอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะ แบบที่หนึ่ง ระหว่างที่ฉันกำลังจะไปโรงเรียนในตอนเช้า หน้าบ้านได้เกิดมีน้ำขังที่ถนนเป็นบางจุด อันนี้คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วตื่นมาแล้วมีน้ำขัง แสดงว่าเมื่อคืนก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วน่าจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนอาจจะคิดไปได้ทางที่หนึ่งว่า เมื่อคืนน่าจะมีฝนตกแน่ๆเลยนะคะ หรืออาจจะมีการคาดเดาไปแบบอื่น บางที คนที่เขาตื่นมาตอนเช้าเขาอาจจะทำการล้างถนนเข้ารดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถคิดไปได้หลายทางเลยนะคะ ตัวอย่างการคาดคะเนนะคะ เดี๋ยวครูจะ มีการให้นักเรียนนะคะ ลองคาดคะเนจากเรื่องที่อ่าน เพราะว่ายกตัวอย่างแรกเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราอ่านนะคะ ตัวอย่างมาดูกัน น้องมิ้นเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆวันน้องมิ้นจะนั่งรถโดยสารประจำทางกลับบ้าน วันนี้ก็เช่นกัน ในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถ พี่สาวคนหนึ่งที่นั่งข้างๆ ก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะลงจากรถเมื่อถึงที่หมาย น้องมิ้นหันไปมอง ก็พบกับกระเป๋าสตางค์ของพี่สาวคนนั้นหล่นอยู่ที่เก้าอี้ข้างตัวน้องมิ้น น้องมิ้นเห็นดังนั้นจึงจุดจุดจุด เรื่องนะคะเขาจบไว้แค่นี้ แล้วตรงจุดจุดนั้นคืออะไรให้นักเรียนสวมวิญญาณเป็นน้องมิ้น นักเรียนลองคาดคะเนสิคะว่า มันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครูจะคิดเหมือนนักเรียนหรือเปล่านะคะ ซึ่งครูจะแบ่งเป็น2เหตุการณ์2อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรก น้องมิ้นเห็นดังนั้นจึงร้องเรียกพี่สาวคนนั้น พร้อมกับเอากระเป๋าไปส่งคืนให้พี่สาวคนนั้น พี่สาวคนนั้นกล่าวชมเชยและขอบคุณน้องมิ้น น้องมิ้นรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ทำความดี อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ คือน้องมิ้นได้นำกระเป๋าไปคืนเขา และเมื่อได้รับคำชื่นชมกลับมา น้องมิ้นก็ทำให้รู้สึกมีความสุขนั่นเอง เหตุการณ์ที่2จ้า น้องมิ้นเห็นดังนั้น จึงนำกระเป๋านักเรียนมาปิดไว้ แล้วค่อยๆแอบหยิบกระเป๋าสตางค์ใบนั้น แล้วรีบลงจากรถที่ป้ายถัดไปทันที น้องมิ้นดีใจเพราะจะได้มีเงินซื้อของเล่นที่อยากได้แล้ว แต่ก็มีความกังวลใจอยู่ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่2คือน้องมิ้นเนี่ย ได้แอบเอากระเป๋าใบนั้น เพราะว่าเขามีสิ่งที่อยากจะได้อยู่เห็นไหม อันนี้ก็คือเหตุผลจูงใจแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่านักเรียนคิดว่าการทำแบบนี้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องน้องมิ้นก็เลยไงลูก มีความกังวลใจอยู่ก็คือรู้สึกไม่สบายใจนั่นเอง ซึ่งถ้าเรื่องยาวกว่านี้อาจจะมีต่อไปก็ได้ว่ามันจะน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปได้นะคะ การจบเรื่องราวที่เราจะคาดคะเนนะคะ จะต้องมีการให้ชี้ถึงผลดีหรือผลเสียของการกระทำนั้น เป็นการแสดงความคิดเห็นสอดแทรกเข้าไปให้เห็นถึงผลของการกระทำชี้ให้เห็นข้อคิดจากเรื่องนะคะ ซึ่งตัวอย่างเมื่อกี้ ก็คือ อย่างแรกเอาไปคืนน้องมิ้นก็เลยมีความรู้สึกสบายใจนะคะ เพราะได้ทำความดี อย่างที่สองก็แอบมีความกังวลใจอยู่ว่าเอ๊ะ จะมีใครรู้เรื่องราวของเราหรือเปล่าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการชี้ให้เห็นถึงความ ข้อดีและข้อเสียของการกระทำนะคะ สรุปเลยง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็คือการคาดคะเนเนี่ยเป็นการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าขณะที่ได้ฟังดูหรืออ่านเรื่องราวต่างๆนะคะ และมีการสรุปเรื่องราวโดยชี้ถึงข้อเสีย หรือข้อดีของการกระทำเพื่อฝึกทักษะการคิดของนักเรียนนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนมีแบบฝึกหัดสักเล็กน้อยนะ ให้นักเรียนคาดคะเนเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้น จากเรื่องที่กำหนดให้ พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นต่อการกระทำนั้น เพื่อชี้ให้เห็นถึงข้อดีหรือข้อเสียของการกระทำนั้นนะคะ ครูจะกำหนดเรื่องให้นะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ป่าแสนสุข ป่าแสนสุขมีเหล่าสัตว์อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยมีสิงโตเป็นหัวหน้า วันหนึ่งในขณะที่เหล่าสัตว์ต่างมาประชุมประจำสัปดาห์ ก็ได้มีเจ้าจิ้งจอก3ตัวซมซานมาขออาศัยอยู่ด้วย เนื่องจากถูกเหล่าสัตว์ของป่าจากฝั่งเหนือรุมรังแก พวกสัตว์สงสารจึงลงความเห็นว่าให้มาอาศัยอยู่ด้วย หลังจากนั้นไม่นานในคืนหนึ่ง เจ้ากระต่ายและเจ้ากระรอกก็ได้ยินเสียงเจ้าจิ้งจอกทั้งสามปรึกษากันเรื่องจะจับสัตว์เล็กสัตว์น้อยกิน และค่อยๆยุยงให้เหล่าสัตว์แตกความสามัคคีกัน เพื่อจะยึดครองป่าแสนสุขเป็นของตนเอง เมื่อได้ยินดังนั้นเจ้ากระต่ายและเจ้ากระรอกจึงจุดจุดจุดครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปแต่งเรื่องต่อเป็นการคาดคะเนเหตุการณ์ว่าเจ้ากระต่ายและเจ้ากระรอกนั้นน่ะ จะทำอย่างไรต่อไป และผลที่เกิดขึ้นของการกระทำนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรนักเรียนลองไป คาดคะเนเหตุการณ์โดยแต่งนิทานต่อจากครูนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรื่องการคาดคะเนเหตุการณ์ก็มีแค่นี้แต่ก่อนจบ เราจะมาพบกับช่วง คำศัพท์พื้นฐานน่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมเราจะมาเจอกันอีก10คำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมครูและอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนนะคะ คำที่หนึ่ง เทวัน คำที่สอง เทศกาล คำที่สาม เทือกเขา คำที่สี่ แทรก คำที่ห้า โท คำที่หก โทน คำที่เจ็ด โทรทัศน์ คำที่แปด บัณฑิต คำที่เก้า บัตรบริการเงินด่วน คำที่10บันทึก นักเรียนจ๋าอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ทั้งเรื่องการคาดคะเนนะคะ และคำศัพท์พื้นฐานน่ารู้ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พบกับครูแค่นี้นะคะ แล้วเราอาจจะได้พบกันใหม่ ในเรื่องอะไรนั้น รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ